อันนี้ก็จะเป็นการ test แบตเตอรี่โดยการจ่ายกระแสไฟนะครับ โดยที่เราจะต่อ ลองต่อดูเบรกเกอร์ก่อนว่า เบรกเกอร์ ดี ซี เนี่ย สเปค หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ สเปค หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์มันจะตัดที่ประมาณกี่แอมป์ โดยจะใช้มัลติมิเตอร์วัดแอมป์แล้วก็ จะบันทึกค่าโวลต์เอาไว้นะครับ ซึ่งตอนทดลองจะไม่ได้เห็นไอ้พวกด้านบนนะครับ จะถ่ายแค่ตัว มิเตอร์นะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถึงแม้ว่ากระแสมันจะพุ่งไปถึง สองร้อยแปดสิบ กว่าแอมป์นะครับ แต่ว่าตัวเบรกเกอร์มันก็ไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวทดลองให้ดู อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ อันนี้ ปรับใหม่นะครับ แล้วก็จิ้มไปเลย กระแส สองร้อยแปดสิบ แอมป์เบรกเกอร์ไม่ตัดนะครับ จากครั้งก่อนนะครับที่เราได้ทำการจ่ายกระแสโดยเปลี่ยนค่าความต้านทานหรือโหลด ก็พบว่าเราสามารถหาค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่ได้ โดยสมการที่ หนึ่ง V open circuit เท่ากับ V bat บวกกระแสคูณ R internal R internal ก็คือความต้านทานภายในแบตเตอรี่ และความต้านทานภายในแบตเตอรี่จะเป็นค่าคงที่สำหรับการคำนวณและทดลองในครั้งนี้ เพื่อให้สะดวกและง่าย ผมจะสมมุติให้ความต้านทานภายในแบตเตอรี่มีค่าคงที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิโอห์ม และความจุแบตเตอรี่มีค่าคงที่ ห้าสิบ แอมป์โดยเรารู้ว่ากระแสมีความสัมพันธ์กับ C rate และความจุแบตเตอรี่โดยสมการที่ ส องจุดศูนย์ ก็คือกระแสเท่ากับ C rate คูณค่าความจุแบตเตอรี่ Q โดย Q คือค่าความจุแบตเตอรี่มีหน่วยเป็น แอมป์อาวร์ และเราก็จะได้สมการที่ สองจุดหนึ่ง C rate เท่ากับกระแสหารด้วยความจุแบตเตอรี่ ในการทดลองจริงๆ จะไม่ได้ชาร์จแบตจนเต็ม สี่จุดสอง โวลต์แล้วก็มาปล่อยกระแส แล้วนำกลับไปชาร์จอีก เพราะมันจะเสียเวลา ก็เลยสมมุติไปเลยว่าความจุแบตเตอรี่มีค่า ห้าสิบ แอมป์อาวร์ตามสเปค การทดลองจะเปลี่ยนโหลดหรือความต้านทานแล้วก็จ่ายกระแสแล้วนำไปคำนวณพลอตกราฟ เมื่อเราแทนสมการที่ สองจุดศูนย์ ลงไปในสมการที่ หนึ่งจุดศูนย์ จะได้สมการใหม่ก็คือสมการที่ สามจุดศูนย์ และ สามจุดหนึ่ง สมการที่ สามจุดศูนย์ ก็คือ V open circuit เท่ากับ V bat บวก B คูณด้วย C rate ส่วนสมการที่ สามจุดหนึ่ง ก็คือ V diff เท่ากับ B คูณ C rate โดยที่ค่า B เท่ากับ Q คูณ R internal และ B มีหน่วยเป็นโวลต์แอมป์ B บ่งบอกถึงค่าการเปลี่ยนแปลงโวลต์ต่อหนึ่ง C rate หรือ V diff ต่อหนึ่ง C rate ค่า B จึงมีความสำคัญยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ จากสมการที่ หนึ่งจุดศูนย์ และ สามจุดศูนย์ จะได้สมการที่ สี่จุดศูนย์ และ สี่จุดหนึ่ง สมการที่ สี่จุดศูนย์ ก็คือ V open circuit ลบ V bat เท่ากับกระแสคูณ R internal ส่วนสมการที่ สี่จุดหนึ่ง ก็คือ V open circuit ลบ V bat เท่ากับ B คูณ C rate แทนสมการที่ สองจุดหนึ่ง ลงไปในสมการที่ สี่จุดหนึ่ง จะได้สมการที่ ห้าจุดศูนย์ ก็คือ R internal เท่ากับ B ส่วนด้วย Q หรือ R internal คูณ Q เท่ากับ B โดยการทดลองเราจะต้องการค่า V open circuit V bat และกระแสเพื่อไปคำนวณหาค่า C rate ตามสมการที่ สามจุดหนึ่ง กราฟแกนนอนจะให้เป็นค่า C rate แกนตั้งจะให้เป็น V open circuit ลบ V bat หรือจะคิดแกนตั้งเป็นแบบไร้หน่วยก็ได้ ก็คือ V open circuit ลบ V bat ทั้งหมดหารด้วย V open circuit คูณร้อยเท่ากับ A คูณค่า C rate และนี่ก็เป็นค่าผลการทดลองที่อยู่ในรูปแบบตาราง ซึ่งเราจะใช้ค่าตัวที่ไฮไลท์เป็นสีเขียว อันนี้ก็เป็นกราฟการทดลองโดยแกนนอนเป็น C rate ส่วนแกนตั้งเป็นโวลต์ดิฟเปอร์เซ็นต์การทดลองก็จะได้ค่าความชันเป็นค่า A ศูนย์จุดห้าเจ็ดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ชั่วโมง จากการทดลองจะเห็นได้ว่าผลการทดลองมีแนวโน้มเป็นเส้นตรง และเราสามารถพลอตกราฟโดยมองแกนตั้งเป็นโวลต์ดิฟแกนนอนเป็น C rate จากผลการทดลองครั้งก่อนที่ได้ความต้านทานภายในแบตเตอรี่ ศูนย์จุดห้า มิลลิโอห์ม ส่วนความจุแบตประมาณ ห้าสิบ แอมป์อาวร์จะได้ค่า B หรือโวลต์ดิฟต่อ หนึ่ง C rate ตามทฤษฎี B เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ส่วน หนึ่งพัน คูณ ห้าสิบ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า โวลต์อาวร์ซึ่งการทดลองจะได้ ศูนย์จุดศูนย์สองสามเก้า โวลต์อาวร์ซึ่งก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ สรุปว่า หนึ่ง โวลต์ดิฟและ C rate มีความสัมพันธ์กันแบบเส้นตรง โดยค่าความชัน B ค่าความชัน B ยิ่งน้อยยิ่งดี สอง โวลต์ดิฟขึ้นกับ R internal หรืออีกรูปแบบก็คือค่า B ตามสมการที่ สี่จุดศูนย์ และ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดศูนย์ ก็คือโวลต์ open circuit ลบ V bat เท่ากับ I คูณ R internal ส่วน สี่จุดหนึ่ง ก็คือ V open circuit ลบ V bat เท่ากับ B คูณ C rate ยิ่ง R internal น้อย V diff ยิ่งน้อย แบตที่เสื่อมจะมีค่า R internal เริ่มมากขึ้นทำให้ V diff เยอะ สาม เราสามารถหาค่า V diff ต่อหนึ่ง C rate ได้ หรือค่า B เมื่อเรารู้ค่า R internal และค่า Q โดย B ก็จะเท่ากับ R internal คูณ Q สี่ เรารู้ B และรู้ Q ก็สามารถหาค่า R internal ได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ S หนึ่งร้อยจุดแปด โวลต์ จ่าย หนึ่ง C rate โวลต์ diff ไป ศูนย์จุดสองสี่ โวลต์ แสดงว่า V diff ต่อแบตหนึ่งก้อนต่อหนึ่ง C rate จะเป็น ศูนย์จุดสองสี่ โวลต์ R หาร ยี่สิบสี่ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โวลต์ R ความจุแบตเตอรี่ ห้าสิบ แอมป์อาว R internal ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หาร ห้าสิบ เท่ากับ ศูนย์จุดสอง มิลลิโอห์มต่อก้อน ซึ่งค่าที่ได้ R internal ก็จะได้มาจากสมการ R internal เท่ากับ B ส่วนด้วย Q นะครับ